สำหรับคลิปนี้ก็ทำมา ขึ้นมาเพื่อขอบคุณนะครับสำหรับพี่ๆ FC นะครับ ที่ไว้วางใจนำรถเข้ามาให้เรา เก็บงานสีให้ครับผม หลังจากที่ พี่ๆน้องๆได้ติดตามมาทาง เพจทางช่อง YouTube ของทีมงานโทรหนึ่งไม่ว่าจะเป็นช่องดัมซิ่งดินด่วนช่องรถดำสวยๆจารัดเพจรถดำสวยๆจารัดแล้วก็ช่องร็อกกี้อินดี้นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้วางใจวันนี้ก็ได้มานะครับอีกคันหนึ่งก็คือนี่ครับคันนี้ พี่เจ้าของรถ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ โทรมาให้เราไปนำรถมาซ่อมนะครับ มาเก็บงานสีก็คันนี้ก็ไม่ได้ทำหลายรายการครับเอามาเก็บงานแค่ ตามรายการที่ระบุเนี่ยครับ ลายมือผมเองนะ <laughs> นะครับก็มาเก็บงานสีนี่แล้วก็ตอนนี้กำลังให้พี่แก ไล่เคาะไล่กระตุกขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับอีกคันหนึ่ง พี่แกก็ไว้วางใจเป็นคันที่2แล้วนะครับ FC คนที่ให้เครื่องดื่มเหลาน้อยไป นี่อันนี้ก็ พูดยาวพี่แกก็กระตุกขึ้นดึงขึ้นช่างทำให้เนียนเลยครับเนียนกิ๊บเลยขัดถึงเนื้อเหล็ก นะครับมันจะได้ไม่ต้องโป๊เยอะนะครับมันจะได้โป๊บางๆแล้วก็เก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเวลาพ่นเราก็พ่นทั้งบานนะครับ นี่ หลังจากที่เราทำสีแดงแก้วไปนะครับก็มีลูกค้าติดใจ เอา อีซู นะครับมา ทำสีนะครับเป็นแดงแก้วเหมือนกันนี่ครับคันนี้เลย ถูกใจในสีพรีอุสนะครับ เอารถเข้ามาก็เลยบอก เปลี่ยนเป็นสีแดงที่ใช้พ่นพรีอุสไปเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับ แล้วช่างกำลังเก็บงานขัดยานะครับ อันนี้ก็พี่คมแกก็ขัดยาโอ้ยเงาตาแตก นะ นี่ยังไม่ได้เคลือบนะครับแค่ขัดรอบแรกเอง ขัดงานรอบแรกไปยังไม่ได้เคลือบนะก็ มีความเงาความวาวแล้วนะครับ นี่พี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่สนใจอยากจะทำสีรถยนต์ก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0870221079 อ่ะเดี๋ยวพามาดูอีกคันหนึ่ง คันนี้ครับ คันนี้ให้ลุงสันติลงให้นะครับคันนี้ก็ พี่ ที่จังหวัดปทุมธานีครับไว้วางใจให้เราเอา มาทำสี ก็เป็นคันที่2แล้วครับหลังจากทำพีอูดไปแกก็ให้คันนี้มาอีกคันนี้จะทำเป็นสีขาวมุกนะครับขาวมุก ครับ ของเดิมก็เป็นขาวมุกแต่ว่ามุกอ่อนๆนะครับอันนี้ก็จะทำเป็นมุก ที่สว่างสว่างขึ้นมานะครับ ตอนนี้ลุงแกก็ติดกระดาษเพื่อที่จะ พ่นพื้นใช่ไหมลุง จะพ่นพื้นนี่ครับ งาน ตัวอื่นก็จะค่อยๆทยอยเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่าน่าจะ วันเสาร์ นะครับวันเสาร์น่าจะได้เข้าห้องพ่นนะครับแต่ที่จริงคันนี้คุยกับพี่เจ้าของรถก็คือ ตกลงกัน รับรถวันเสาร์นะแต่ทีเนี้ยมันมีรายการสั่งอะไรนะครับมีรายการสั่งอะไรก็เลย ต้องขยับวันและเวลาออกไปอีกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ของ H1 นะครับ บันได ซ้ายขวาสองข้างก็ทำการเชื่อมพลาสติกให้นะครับดามพลาสติกเชื่อมพลาสติกให้ พี่เขาจะได้โป๊เป็นเนื้อเดียวกันเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับเวลาเราประกอบก็จะได้ง่ายขึ้นดู แตกยาวถึงนี่นะครับนี่ช่างก็โป๊ให้เก็บงานให้หมดนะครับทั้งที่ รายการซ่อมไม่ได้มีถึงนี่นะ แต่พอเรามองเห็นแล้วว่ามัน สภาพมันไม่ไหวจริงๆเราก็ทำให้ไปเลยนะครับ ทำให้ซึ่งพี่เขาไปคูดมานะครับไปคูดมาก็เลยซ่อมยาวเลยนะครับ ก็ ทำเท่าที่พวกเราทำให้ได้นะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นคิวของคันนี้ครับได้เข้าห้องนะ ตอนนี้ลุงแกจะพ่นพื้นนะครับ พ่นพื้นนี่ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ ไว้วางใจพวกเรา นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำมาเพื่อ ขอบคุณนี่แหละครับ นะครับส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะนำรถมาทำสีนะครับ เก็บงานทรงงานสีก็ สามารถ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0870221079 นะครับ ที่ให้ไว้ในคลิปนี่แหละนะครับติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับ ใกล้ๆเราพิจารณา นะครับว่าจะ ไปดูรถกันยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ งานที่อู่ก็ ค่อนข้างที่จะตึงนิดนึงแน่นนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีเพิ่มเติมอะไรยังไง นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้พี่ๆน้อง FC ได้ชมนะไม่ใช่ได้ชม นะครับส่วนรถ ดัมซิ่งดินด่วนเราก็ วันนี้ก็ ไม่ได้ลงอะไรเลยครับเนื่องจากว่า อะไร ตัวที่เรารอยังไม่มานะ ก็ปล่อยไว้ก่อนครับ ก็ปล่อยตัวไหนมาเราก็ทำ นะครับนี่ก็ปล่อยไว้ก่อนวันนี้ก็ไม่ได้ลงทำอะไรเลยวันนี้รถพี่วุฒินะครับ เพราะว่า ในส่วนของ ชิ้นงานอย่างอื่นผมก็ทำหมดแล้วนะครับเมื่อวานก็เนี่ย ใส่เบาะนะครับ เมื่อวานใส่เบาะใส่ ภายในชุดมือเปิดชุด ฝาครอบเสาเก๋งนะครับใส่หมดแล้ว นะครับก็เหลือแค่ ช่างมาติดกระจกแล้วก็ทำเครื่อง ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ นะครับรถพี่วุฒิ ไม่มีอะไรแล้วข้างในก็เรียบร้อยดี นะครับสวยงามแล้วกลับมาดีเหมือนเดิมแล้ว เอาแค่นี้แหละรถพี่วุฒิเอาไปวิ่งได้ <laughs> ไปวิ่งได้เลยพี่ จบแล้วนะ รถดินด่วนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยรักษาสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ผมก็ เสียงก็เปลี่ยนนะครับ bye bye ครับผม